หนูอยากรู้ พี่จัดให้
สำหรับงานวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานที่เรารวมตัวกันนะครับของสถาบันการศึกษาที่กำกับนะฮะของที่ประชุมอธิการบดีทั้ง 36 แห่ง เป็นการเรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนให้น้องๆในแต่ละมหาวิทยาลัยมาทำกิจกรรมร่วมกันตั้งใจนะครับเพื่อจะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับได้มีการเรียนรู้นะฮะทักษะซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะนำเอาสิ่งต่างๆ ความแตกต่างต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ไปทำให้เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ เขาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ เยี่ยมมากๆ
ประสบการณ์ดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างในเรื่องของการจัดสัมมนาวิชาการ หรือแม้แต่ในเนื้อหาของการประชุมผู้บริหารกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกครั้ง ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยกันนำไปขับเคลื่อนทั้งในเชิงนโยบายและในการปฏิบัติต่างๆ เพื่อทำให้งานของเราในการดูแลนิสิตนักศึกษาของเราจากเครือข่ายทปอ 36 สถาบัน เป็นไปด้วยความราบรื่นเพื่อประโยชน์สูงสุดของมหาวิทยาลัย และประโยชน์สูงสุดของนิสิตนักศึกษาของเราครับ ตั้งใจมาก
เราได้เรียนรู้ว่าวันนี้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง โลกเปลี่ยนไป กิจกรรมนักศึกษาก็ต้องเปลี่ยนและก้าวไกลให้ทันกับโลก โดยมีความเสมอภาค ภายใต้ความเสมอภาค มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเป็นเยาวชนที่ดีของชาติไทย และนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาใช่วันนี้ได้รับกันอย่างทั่วถึงครับ กิจกรรมเด่น
ก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับในวาระการประชุมในเชิงนโยบายนะครับ แล้วก็ร่วมกันหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพนิสิตนักศึกษาร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในงานประชุมในครั้งนี้นะครับเป็นสำคัญนะครับ เยี่ยมมากๆเลย
ประสบการณ์ดีๆ ที่มีการมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ได้รับความรู้ไปเพิ่มเติม เพื่อเอาไปจัดทำกิจกรรมต่อไปด้วยค่ะ มันเยี่ยมมาก
ประโยชน์ต่างๆ ที่เราได้เนี่ยแน่นอนเลยว่าเราจะเอากลับไปพัฒนาที่มหิดลและถ่ายทอดให้กับนักศึกษาของเราแน่นอนครับ งานเลิศปังนะครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็พร้อมที่จะดำเนินการนะครับผมในการสร้างสรรค์กิจกรรมนะครับ เพื่อตอบสนองนะครับต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ มันจึ้งมาก